ครับมาดูกันสำหรับใน race นี้กันครับ คู่หูดูโอของ Honda Racing Thailand ครับ มุกลดาสารพืชและ นิวปนสรแก้วสนทีออกสตาร์ทครับ Super Sport 600 cc SS1 Pro SS1 และ SS2 ครับคุณนัชระ
12 รอบการแข่งขันครับเอาละครับมุกระดาสารพืชปาดครับ
โอ้โหเลื้อยมาเป็นงูเลยครับ มุกลดา อ้าวตงใช่ไหมนะคันสีเหลืองๆใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยครับ ใช่ครับ
26 ครับ
เทพตงครับขึ้นมาอยู่อันดับ 2 เลยครับสำหรับพีรพงษ์บุญเลิศ
รวมถึงคณะทัศน์ใจมั่นด้วยครับ
เอาละสิครับน้องนิวหล่นไปอยู่อันดับที่ 4 ครับสำหรับปนสรแก้วสนธิ
ส่วนพิรวิทย์ฉัตรทันขึ้นมาเป็นที่5ครับ
มาดูว่า โอ้เทพตงผมอยากเห็นเขาแบบนี้นะเพราะแต่ก่อนขับดีนะน้องตงเนี่ยสุดยอดเลย
ตรงเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อก่อนสมัยรุ่น400เนี่ยโอ้โห
บูมากแล้วตอนนี้ครับขึ้นมาครับดูติดทางฝั่งของมุกลดาสารพืชมาแบบนี้ โอ้ดูสิครับว่าคืออยากเห็นเรสมันจะมันมากคุณพัชระ
ผมอะจะบอกว่าถ้าเป็นแบบต่างประเทศเหมือนดู F1 เมื่อก่อนเขาจะเอาไมโครโฟนไปวางข้าง
โอ
ไอเสียงที่มัน้ผ่านไปก็จะฟิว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 อย่างเงี้ย
ฟูฟูฟูใช่ปะ นี่ครับมาแล้วครับโดรนซิ่งของเราผ่านโค้ง 4 ต่อเนื่องโค้ง 5 ระวังป้ายฮอนด้าครับระวังระวังอุ้ย โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลย คือไม่ได้กลัวโดนพังนะกลัวโดรนมันชนแล้วจะหล่นไปใส่มอไซค์เขา หยอกนะครับหยอกไล่ตามมาป้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็รอดไปได้ครับ
พี่ครับพี่เชียร์รถแข่งเนี่ยครับพี่ไม่ต้องเชียร์โดรนขนาดนั้นครับพี่ครับ
ครับ โอ้
ในเจ้าภาพตอนนี้ผู้นำครับยังเป็นมุกรดาสารพืชครับนี่ครับโอ้โห
ใช่ครับ เราดูตอนนี้ครับโอ้ตามไปเป็นภาพมุมจากโดรนสวยๆครับ
คือจะบอกว่าโดรนของเราเนี่ยเก่งกว่าโดรนสหรัฐ
ยังไงครับ
โดรนต่างประเทศนี่เขาจะ1คนบิน1คนเป็นกล้อง
อย่างนี้เราของเรา
บินด้วยกล้องด้วย
คนเดียวเลย เอายังไงครับเทพตงยังอยู่อันดับ 2 อยู่นะฮะแล้วก็น้องนิวขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 คุณนัชระ
11 รอบที่เหลือครับมาดูครับนิ้วขึ้นมาแล้วครับดันคณะทัศน์ใจมั่นหล่นไป1อันดับครับ
ครับ
และทางด้านของปัณณสรปิยวัฒน์ปทุมยศนะครับ มาเป็นที่5ตอนนี้ครับ
ปิยวัฒน์ประทุมยศครับตอนนี้เป็น
โอ้โห
โอ้ยเอาละครับ
ชอบ
ผู้บริหารเริ่มกดดันแล้วครับมาตรงนี้
คือ รุ่นโปร5คันยังเกาะกันแบบนี้
ใช่ครับ โอ้โหมาดูครับตรงนี้อู้แล้ว power slide เข้านะเทพตงเนี่ยเขามาแบบนี้เลย เอาครับมาดูว่าจะขนาดไหนพ่อใหญ่โกตอนนี้ก็เชียร์ลูกชายเต็มที่ครับ
มันครับ
อยากให้น้องมีผลงานดีๆครับสำหรับพีรพงษ์บุญเลิศยามาฮ่า YZF R6 ครับตอนนี้กำลังโดนทางฝั่งของ Honda ของ Honda Racing Thailand ครับหมายเลข 15 นิวปนสรแก้วสนธิไล่บี้เข้ามาตรงนี้แล้วก็เอ้ยยังไงครับนิวแซงขึ้นมาได้แล้วครับ
เอ้ย เอา
โอ้โดนไปครับหลังจากที่ไปเจอการจราจรติดขัดมาหลายคันครับคุณอารักษ์พรประภานี่แบบโอ้ยืนไม่ติดครับตอนนี้ต้องออกลีลาเชียร์ลูกทีมหน่อยครับ โอ้โห พอแซงขึ้นมาได้ก็เริ่มหายใจดูท้องเมื่อสักครู่นี้ดูกดดันครับ
ครับ
คุณอารักษ์นี่ไม่ธรรมดานอกจากจะ train ในเรื่องราวของนักแข่งแล้วเมื่อวานเนี่ยมีรายการที่มีพิตตี้ยืนข้างๆคุณอารักษ์
ครับ
train พิตตี้ด้วยว่าต้องยืนแบบไหนภาพถึงจะออกมาดีครับนี่ครับผู้บริหารอย่างแท้จริง
ประสบการณ์ในวงการมอเตอร์สปอร์ตน่าจะครึ่งชีวิตของใครหลายๆคนนะ
ใช่ครับ ครับผม
ผมว่านักแข่งหลายคนบางคนยังไม่เกิดตั้งแต่ยุคที่ท่านเริ่มทำงานด้วยซ้ำ
ครับ
มาที่หมายเลข44ครับมุกระดาตอนนี้นิว ปัณสอนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับเอาแล้วครับ
ครับ
ซ้อมกันทุกวัน
โอ้ ซ้อมทุกวันจริงๆ
ซ้อมทุกวันกี่ด้วยกันทุกรอบ ต้องใช้คำนี้นะ
เอาครับ อ่ะ1-2ตรงนี้เริ่มมีระยะห่างแต่อันดับ3 4 5ที่แย่งโพเดียมครับคุณนัชระ ยามาฮ่า 3 คันเลยนะยามาฮ่าล้วนเลยนะต่อจากนี้ไปอ่ะ
ยามาฮ่าล้วนยามาฮ่าล้วน พี่เคยสังเกตไหมอย่างหนึ่งของรถที่ generation เปลี่ยนไปคือปกติเราเห็นรถท่อออกตูดที่ภาษาเราเรียกท่อออกตูดเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยมันก็จะหมดไปนะ
มันจะออกข้างเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ออกกลับมาออกข้างเหมือนเดิมแต่ลองสังเกตสิว่า600ของ Honda ยังคงออกก้นเหมือนเดิมมาจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปี 2004ก็ใช่ไงแต่ว่าท่อออกก้นเหมือนเดิมไง
ใช่ อันนี้เป็นเจนใหม่แล้วนะ 600 WR
โอ้
โอ้ยแล้วคู่นี้ไม่ยอมกันด้วยครับ โอ้มุกระดาเอาตงโดนไปหนึ่งแล้ว
เคย เอ้ยเอา
ฟองขึ้นมาอยู่อันดับ3ครับ
ปัณสอนเปลี่ยนชื่อไปแล้วมาเป็นผู้นำแล้วตอนนี้
โอ้โห
สลับกันครับนิว ขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ไหม
และทางด้านของตอนนี้ถ้าจะไม่ผิด
44ยังอยู่44ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่มุกระดาอยู่ครับ
เหมือน ใคร
เปลี่ยนแล้วโอ้ยเอาเลยสิครับน้องนิว
นี่มูลาลงไปที่2แล้ว ขณะทัดใจมั่นขึ้นมาเป็นที่3ครับแซงพีรพงศ์บุญเลิศขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
จะใกล้เข้ามาได้ขนาดไหนครับ
ปิยวัฒน์ปทุมยศอยู่อันดับที่5ณปัจจุบันครับตอนนี้พยายามครับพยายามอย่าทิ้ง Honda เยอะแบบนี้ใจไม่ดีครับ
โอ้โหนี่มีกลุ่มนี้ battle อันดับที่3กันนะฮะ3คัน
ยามาฮ่าแย่งกันเองครับตอนนี้
ใช่ยามาฮ่าแย่งกันเองครับ1อันดับบนโพเดียม
พีรพงศ์บุญเลิศ
เอามาครับเทพตงขึ้นมาได้
คือจะบอกว่าพีรพงศ์บุญเลิศกับคณะทัศน์ใจมั่นเนี่ยเขาไฟท์กันมาตั้งแต่รุ่น300 400มาตลอดนะ
400ใช่ตั้งแต่รุ่น400ครับ
นี่ครับคณะทัศน์ใจมั่นกลับมาอีกแล้วครับ
เอาละครับ 3 คันครับ คือเก่าก็เก่าทั้งคู่นะทั้งคณาทัศน์แล้วก็เนี่ยครับทั้งตงนะครับ
เอาครับตอนนี้
แล้วฟิล์มปิยวัฒน์ปทุมยศ
1 นาที 39มาแล้วครับ เรายังคงเรียกชื่อเก่ากันอยู่นะมันติดปาก้นะเราเรียกกันมาหลายปีครับปณสอน
โอ ปณสอนนี่ชื่อเดชื่อใหม่
ใช่ไงชื่อใหม่ไง
ก่อนนั้นนี้เป็น
เราเรียกชื่อเดิม
นิวคือชื่อนิวชื่อเล่นเขาอยู่แล้วแต่ก่อนเขาชื่อกฤษพรแก้วสนธิ ก็เปลี่ยนมาเป็นปณสอนแก้วสนธิพอเปลี่ยนชื่อมาแล้วก็อะไรอะไรดีขึ้นครับ
ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ
โอ้เทพตงหล่นไปเลยครับตอนนี้อยู่อันดับที่5แล้วครับผมโดนคู่หูจากยามาฮ่าไฮสปีด2คัน
และที่สำคัญคือตอนนี้ปิยวัฒน์ปทุมยศขึ้นมาเป็นที่ 3แล้วครับ
ปิยวัฒน์ปทุมยศขึ้นมาที่3ครับ ลองดูสิครับว่าจะเข้าใกล้ได้ไหมตอนนี้2มา3นี่ห่างกันอยู่ 2.26 วินาที
โอ้โหยืดออกไปอีกแล้วครับสำหรับมุกดาสารพืชกลับมาแซงหน้าของปณสอนได้แล้วนะครับ
ครับ
มุกดาสารพืชครับความเร็วสูงสุดที่ทำไว้ในรอบที่แล้วคือ262 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับความเร็วทางตรงครับ
โอ้ยแล้วดู Fastest Lap ในรอบที่ผ่านมาเป็นปณสรแก้วสนธิครับ1นาที 39.911
อยากหา600มันลงจริงๆเลย
โอ้ยแล้วนิวก็ไม่ยอมนะโอ้โหโอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยอันนี้ใช้เรียกว่า Engine Brake หนักครับ
ครับ
อึ๊บ
มาครับจะแซงหน้า
เอาแล้วครับ
grandstand นะคุณนชระ
โอ้โหชอบภาพนี้จริงครับดูครับ
หันไปดูครับสำหรับมุกรดาสารพืช
มุกระดา
โอ้เขาขับแบบติดกันมากเลยนะคุณนัชระ
ใช่ครับเหมือนที่บอกครับซ้อมด้วยกันอยู่ด้วยกันครับ เอาละครับมากันที่3คนจากยามาฮ่า3คนมี1โพเดียมนะครับ ต้องดูแล้วครับตอนนี้ซึ่งปิยวัฒน์ยังคนนำคณาทัศน์และทางด้านของพีรพงศ์บุญเลิศอยู่ครับ
อ้าวมีฝนเลยเนี่ยธงอังกฤษมาแล้ว
เวลา ฮะ
มีธงอังกฤษนะเมื่อกี้
เหมือนที่เราบอกไว้ไหมที่ผมบอกว่าประมาณ3 โมงนิดๆมีมานิดนึง
อาจจะมีบางส่วนแล้วครับ
แล้วก็6 โมงเตรียมไว้เลยครับ
สนามที่มี
<laughs> เผื่อไว้
พื้นที่กว่า 1,200 ไร่ครับ
เข้าบ้านผมเลย
โอ้บ้านคุณใหญ่มากเลยนะ
ไม่กิจสตาร์ทอะความกว้าง
มาตรงนี้เป็นบรรณสอนแก้วสนธิครับขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับมุกรดาสารพืชตามมาติดๆครับคู่นี้ สำหรับ Honda Racing Thailand ครับ มาด้วยกันทั้งคู่คุณอารักษ์บอกว่าใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็นแม่ อยู่ด้วยกันทีมเดียวกันใจเย็น
เอาละครับนี่ครับมาถึงโค้ง12แล้วระหว่างมุกดากับปณสรครับ
โค้ง12 มาออกมาสวย
ปณสรเดินคันเร่งดีกว่าครับเอาละครับ เอาละครับ คู่นี้ครับ ลุ้นกันครับเพราะว่าสไตล์การขี่ก็ไม่หนีกัน
ใช่ครับ
ซ้อมก็ซ้อมด้วยกันรู้นิสัยกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าจะแซงกันคือจังหวะและโอกาสแค่นั้นครับ
อย่าลืมนะว่ามุกดาเป็นผู้หญิงนะ
โอ้จริง
<laughs> คือเรามองจนทุกวันนี้ผมจนรู้สึกว่ามุกนี่น้องแข็งแรงเหมือนผู้ชายเลยนะ
จริงคือร่างกายต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ
โอ้ใช่ร่างกายก็แข็งแรงมาก
ว่าโดยปกติ ร่างกายผู้หญิงจะกล้ามเนื้ออะไรก็สู้ผู้ชายไม่ได้แต่สิ่งที่มุกมีคือ
ใช่แต่ว่า
สู้ผู้ชายได้สบายอ่ะ
ความฟิตแล้วก็สบายอ่ะคิดดูอ่ะโอ้โหเนี่ยขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับ มุกดาสารพืช ซึ่งอย่างงานแถลงข่าวอย่างไรก็ตามผมจะเห็นผู้บริหารอย่างคุณอารักษ์ขึ้นมาพูดถึงก็จะพูดถึงเรามีนักแข่งหญิงนะชื่อมุกดาสารพืช ซึ่งมันทำให้ผมลืมแล้วมุก
จริง
น้องมุกนี่มันผู้หญิงนี่หว่าแต่ร่างกายเขาแบบแข็งแรงมาก
ยอมครับยอมครับ
ครับ ดูกันต่อคุณณชระคู่นี้สำหรับ2นักแข่งจาก Honda Racing Thailand ครับมุกดาสารพืชขึ้นมาอยู่อันดับที่1แล้วห่างจากอันดับ2โอ้อันดับ3ไปเยอะอยู่นะ
ผมว่าอย่างมุกลดาเนี่ยน่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยได้เลยอะแบบเขานี่หาไม่ได้แล้วนะจริงๆอะ
ครับ
มาอยู่ในจุดสูงสุดที่เรียกว่ารักษามาตรฐานของตัวเองได้เป็นอย่างดีอะ
อาจจะเป็นด้วยช่วงวัยช่วงอายุของน้องด้วยนะครับตัดมาดูกลุ่มนี้ครับหมายเลข40ในจอภาพครับ
SS2 ครับ
ครับผมจิรภาสทองขนง แล้วก็หมายเลข77ครับ
แมนวูดมาวิเชียนครับ
อันดับ 2 3 ครับตรงนี้
ในรุ่นของ SS2 นะครับแข่งขี่ด้วยกันครับแต่เรามี3ถ้วยสังเกตได้จากสีของตัวเลขด้านหลังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีฟ้าคือรุ่นโปรครับสีส้มคือรุ่น SS1 ครับและสีเขียวคือ SS2 ครับนี่แหละครับเราจะมี3รุ่นสำหรับคลาสของ600 cc นะครับ ในจอภาพครับมากันดูกันที่ใน
หมายเลข40นะครับนี่เป็น
ที่ 2ของ
ที่2นะ
SS2 ครับเอาเจมส์ลูบาด้าเจมส์ลูบาด้าอ้อมนอกพี่แมนวูดครับอ้าวเจมส์ลูบาด้าแซงมาได้แล้วฮะ ตอนนี้บี้กันมันเหมือนกัน3คนนี้มีแค่2โพเดียมครับ แมนวูดมาวิเชียนหล่นไปเป็นอันดับที่4ครับเจมส์ลูบาด้าขึ้นมาเป็นอันดับที่3ใน SS2 ครับ
ส่วน144ที่ห่างไปไกลครับนี่ผ่านหน้า grandstand เมื่อสักครู่นี้นั่นคืออันดับที่1ของ SA2 นะครับ
ครับผม
ส่วนนี้กลุ่มนี้แย่งอันดับที่2และ3
ใช่ครับ ขออนุญาตกลับไปกลุ่มผู้นำกันบ้างดีกว่าครับ
ยังคงเป็น SS2 อยู่ครับ
นี่ครับผู้นำครับพูดถึงก็มาเลยมุกระดายังคงหนีปัณสอนไม่ออกครับ
นี่ครับ
<laughs> อีก5รอบกว่าๆครับตอนนี้ เหมือนเขาซ้อมอ่ะ นี่เราดูเขาแข่งเหมือนซ้อม
แข่งเหมือนซ้อมแข่งเหมือนซ้อม จำได้ไหมที่เราพากกันในสนามแรกที่ผมว่าโอ้โหนี่มันเนียนกริบเลยเนียนจนแบบเนี้ยครับดูเขาซ้อมแต่มาดูนี่คือทีมเดียวกันเช่นเดียวกันสำหรับ Yamaha High Speed ครับ
คือ
ฟองขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ดูมุกกับนิวอ่ะ
นะ
เขาเข้าลายเหมือนซ้อมจริงนะเพราะพับขวาพร้อมกันเปลี่ยนพร้อมกัน
ใช่ครับยกพร้อมกันส่
ลายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงบอกว่าแซงกันคือจังหวะ
วนคู่นี้นะครับ Yamaha High Speed ครับธนาทัศน์ใจมั่นขึ้นมาอยู่อันดับที่2ครับปิยวัฒน์ปทุมยศหล่นไปอยู่ที่3แล้วก็ตามมาติดๆกับพีรพงษ์บุญเลิศ
สีน้ำเงินเนี่ย เหลือแค่ถ้วยเดียวนะครับเพราะในจอภาพตอนนี้คือเหลือที่อันที่3นะครับ
<laughs> คือ1 2เขาอยู่ด้วยกันเป็นคู่แล้วนั่นคือสีแดง
เขาจองคู่แล้ว เขาอยู่คู่กันละ
นะครับ คู่สีแดงไปแล้วส่วนคู่นี้ มันต้องมีสักคนแหละ คือฟองจะยอมหรือเปล่านะครับไม่น่า
คือผมจะบอกว่าถ้าใครอยากเริ่มแข่งรถอ่ะคือแข่งรุ่น400เสร็จปุ๊บขยับมา600ก่อนก็ดีนะ
ใช่ครับ
รู้เปล่าว่าทำไม600เนี่ยมันยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของรถอ่ะมันถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดของการตกแต่งรถ
ครับ
มันเปลี่ยนปั๊มบนปั๊มล่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืม
นั้นคุณก็สามารถใช้รถสต็อกเลยมาขี่ได้
อืม
เนี่ยไปขี่กับพี่แมนวูดมาไม่เชียงกับเจมส์เลยนะสนุกครับสนุก
SA2 นะ
ใช่ครับ อยากเชิญชวนนะครับสำหรับคนที่อยากมาร่วมทำการแข่งขันครับในคลาสของ SB3 ST3 ผมบอกเลยว่าสนุกครับได้มาขี่สนามระดับโลกนะครับ
ใช่ครับ
มาครับกลับมากับบรรยากาศการแข่งขันกันต่อครับ
เหลืออีก5รอบครับคุณอัชระกลุ่ม
อ่านโพเดียมอันดับที่3ครับพี่
แย่งกันนะครับเราดูว่าเทพตงจะขึ้นมาได้ไหม แต่ก็ถ้าจับกลุ่มนั้นก็มีโอกาสครับ แต่คู่นี้ครับมากันเนียนๆกลิบครับมุกระดาสารพืชกำลังจะถึงโค้ง12ดูจังหวะยกครับเข้าโค้งมาฝือเบียดเป็กในครับแล้วก็ออกมาไม่บานครับตรงนี้สังเกตดีๆนะครับมันจะอยู่บนเป็กพอดี
เขา ขี่เหมือนกันเป๊ะ
ไม่หลุด track limit
ขี่เหมือนกันเป๊ะ
ใช่ครับและออกจากโค้งหนึ่งครับดูการในเรื่องราวของ ระเบียบร่างกาย
ครับ
นี่นะครับก็น้องนิวเนี่ยจะแบบ ไม่ใช้ขามาเป็น ในเรื่องราวของ
การพลิกรถ
การพลิกรถใช่จะแนบตัวรถแบบนี้นะครับแต่มุกระดาก็จะมีท่าเยอะหน่อยนี่ดูมุกระดาท่าเยอะไหมนี่ครับ
โอ้โห คืออย่างนี้อย่างที่บอกว่าการกางขาจริงๆมันไม่ได้เท่นะแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นการช่วย
มันเป็นช่วยเบรก
balance พี่
ใช่ใช่ครับ
ประเด็นคือด้วยความที่เราเข้าลึกอ่ะแล้วต้องการให้รถมันพับเนี่ยบางทีมันพับช้ากว่าเดิมเพราะมันจะลึก
ใช่ครับ
ก็จะเอาขาเนี่ยมาโหลดน้ำหนักเอาดึงเอาตัวเอนลงมา
นี่ครับเนียนกริบครับแต่เมื่อสักครู่นี้ดูไกลๆอันดับ3และ4นี่รู้สึกว่าเทพตงจะขึ้นมาอยู่ อันดับที่4นะครับนี่ครับ
สี่ครับ สี่ครับ คนที่หล่นไปเป็นปิยวัฒน์ปทุมยศนะครับ
นี่ครับเนียนกริบครับคู่นี้
ฟองคณาทัศน์หรือเปล่าใช่ครับคณาทัศน์ใจมั่นครับ
ฟองคณาทัศน์ใจมั่นครับ อยู่อันดับที่3ครับมาดูว่าพีรพงษ์บุญเลิศครับจะขึ้นมาสนามนี้จะมีโอกาสถึงโพเดียมหรือเปล่าครับดู Personal Best นะครับ1นาที 40.444 สำหรับคณาทัศน์ใจมั่นในรอบที่6นะครับ 140.916 ของ พีรพงษ์ในรอบที่7ครับ
นะครับตอนนี้ปิยวัฒน์ผมว่าน่าจะพี่บอกว่าตอนนี้ถ้าคุณผู้ชม ดูลองสังเกตดีลมแรงมากนะครับอ้า
อ้าวยังไงครับ91
ว พีรวิทย์ฉันทันครับ
น่าจะเป็นน้ำไหมครับว่า
ไม่ครับ
ควัน
ครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่า
91
น้ำมันน่ะไปโดนท่อไอเสียน้ำมันเครื่องโดนท่อไอเสีย
พีรวิทย์ฉัตรพันธ์ครับแบบนี้ใน
ลอง
SS1 จะเหลืออยู่2คันนะครับพี่น้อง และคู่นี้ครับกับการแข่งขันที่
อีก2 รอบครึ่งครับ
เหลืออยู่อีก 2รอบเท่านั้นเองครับโค้ง3ครับมา เราดูนะเข้าไปปีนเป็กมานิดนึงฮึบนี่ขึ้นมา
นี่เห็นไหมชิดขอบ
ชิดขอบออกมา
ก็ชิดเหมือนกันโค้ง12 ออกมาเกือบเลยเป็กก็พอดีกันทั้งคู่
ใช่ครับ มีธงน้ำมันที่โค้ง6และโค้ง7 ครับ
จริงด้วยครับเมื่อกี้น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหยดโดนท่อไอเสีย
ครับ ดูกันต่อตรงนี้ครับคู่นี้ มุกดาสารพืชครับ
ระวังน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันอันนี้ลื่นนะครับเติมไม่ได้นะฮะ นี่ครับนี่คือข้อดีของการแข่งขันตรงที่เราจะมีแอ่งนะครับไว้ตรงบริเวณใต้เครื่องครับเพื่อเวลามีอะไรก็ช่างนะครับน้ำมันเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ตรงนี้
มันจะ ใช่ครับ
มาครับตอนนี้ ผู้นำยังคงเป็นมุกดาสารพืชเช่นเดิมครับตามด้วยปัณณสร แก้วสนธินะครับ
ครับ คู่นี้กำลังจะถึงโค้ง12ครับ ห่างเยอะนะครับ 4.4 วินาทีเข้าไปแล้วครับห่างจากอันดับที่3
ห่างเยอะครับแต่2คนนี้เขาก็ห่างกันเท่าเดิมนะครับ
ก็เท่าเดิมครับ
ห่างเท่าเดิมดูโค้ง12ครับเวลาออกครับเดี๋ยวแม้ขึ้นเป็กแล้วก็มาชิดขอบเลย
ใช่ครับ
คือขี่เหมือนเดิมทุกรอบลองจับรีเพลย์ดูแล้วเอามาซ้อนกันนะครับลักษณะการขี่เช่นเดิมเลยครับมุกดาสารพืชและปัณณสรแก้วสนธิเรียกว่าทำกันบ้านเป็นอย่างดีอย่างนี้คุณครูชอบครับสอนแล้วจำได้ครับผม
<laughs> โอ้ มาดีครับซ้อมเยอะด้วย
ครับตอนนี้ปิยวัฒน์ปทุมยศหล่นไปอีกหนึ่งอันดับครับโดนต่อศักดิ์โนสายขึ้นมาเป็นอันดับที่5 overall แล้วครับพี่
โอ้โห น้องตะตอนนี้อยู่อันดับที่1ในคลาสครับโอ้โห
ครับ
SS1 จะเหลืออยู่2คันเท่านั้นครับ แล้วก็สุทธิพัฒน์พัชรีธรอยู่อันดับ2
มุกหันไปเจอนิว หันปุ๊บเจอปั๊บมาอย่างกับเงาครับผม
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับคุณผู้ชมไม่อยากบรรยายอะไรมากมายเขาซ้อมเหมือนซ้อมอ่ะ
ดูครับ แล้วขี่
คือเหมือนแข่งตอนนี้แข่งขี่เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะต้องแจ้งคุณผู้ชมแบบนี้เพราะว่าผมอะมา
แก๊ป ครับ
มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมอย่าง Track Experience ของ Honda อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
โค้ชทีมเขาจะบอกเลยวิธีเข้าโค้งจะมีมาให้ดูนะหมายถึงโค้งนี้ของสนามช้างต้องเข้าเกียร์นี้คันเร่ง 70% ไปนี่ออกนี่ออกมานี่มันจะชิดขอบตรงนี้แล้วออกมานิดนึง มันทำยากมากมันไม่สามารถทำได้
มันทำยาก เรื่องที่สำคัญคือเรื่องของสมาธิครับเพราะมันคือความจำพี่ความจำจริงๆ
ใช่ครับ อ่ะ เหนือสิ่งอื่นใดครับทั้งสองคนนี้ออกสตาร์ทใน grid 1 2 และตำแหน่งตอนนี้ก็อยู่อันดับ 1 และ 2
และกำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายใช่ครับห่างจากอันดับที่ 3 อยู่ 5.2 วินาทีครับคุณผู้ชมมีรถช้าด้วยมีน็อกรอบครับ สำหรับ SS2 สนามที่แล้วไม่น็อกนะ
ไม่น็อก
ไม่น็อกรอบนะ แล้ว
เร็วขึ้น
เมื่อสนามนี้เร็วขึ้นครับ
เร็วขึ้นครับ มุกระดาคือขี่ถ้าจะเป็นลายเดียวกันนะครับ คือนิวบอกว่ามุกไปไหนนี่ผมไปด้วยนะอะไรเงี้ยไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ผมว่ามาดูกันโค้งสุดท้ายดีกว่า ก็น่าจะมีอะไรให้สนุกบ้างแหละนิวก็คงไม่นิ่งๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
คุณดูหน้าผู้บริหารซะก่อนที่
ไม่แต่คือ
จะไปให้เขาไฟกันสองคนเนี่ย
ไม่คือจังหวะโอกาสพี่ถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะมันห่างกันเยอะเอาพูดจริงอ่ะ
ยากนะถ้าว่าประสบการณ์เนี่ยมุกดาก็ประสบการณ์เยอะกว่าทั้งในอินเตอร์ทั้งอะไรแล้วก็ทีนี้การเขาเรียกว่า
อย่างแล้วพี่คิดว่า
racing line การบังลายของเขานะ
ในมุมนักแข่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างอ่ะทุกคนอยากชนะหมด
แต่มันยากอยู่มุกดาก็ใช่ว่าจะยกง่ายๆไม่ได้อะ
เอามาพี่ก๊อก
ผมว่า มุกดายังไงก็เข้าที่หนึ่ง
เอาผมว่าอามุกดาเข้าที่หนึ่งแต่ประเด็นคือพี่ว่านิวอ่ะจะแซงโค้ง 12 พยายามไหมอ่ะ
ผมว่านิวไม่เอา ไม่แซง คุณรอดูเลย นิวไม่แซงโค้ง12
ผมว่านิวพยายามอ่ะ
เพราะว่ามุกจะเข้ามาดีกว่าแล้วก็ปิดลายเลยนี่คุณอารักษ์ดูคุณอารักษ์นี่ดูมือซะก่อน คุณเชื่อผมผมอยู่กับน้องสองคนนี้มา
เอา
พอสมควร
พี่เชื่อผมนิวมันอยู่กับผมมาก่อนอ่ะ
นิวไม่เอา
นิวมันอยู่กับผมมาก่อนอ่ะ
แล้วทีเนี้ยนิวไม่สามารถที่จะแซงได้
มันใกล้กันพี่มันใกล้กันพี่
ดูครับยกดูมุกระดา
มันใกล้กันพี่
ดูความเฉียบขาด
พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราปาดไปไหม
ผมบอกว่า
เอ้
มันอยู่กับผม
ย
ทำไมพี่ไม่เชื่อผมวะ
โอ้ย
ผมบอกแล้วว่ามันต้องเอา สนุกครับสนุกสนุกครับอย่างน้อยยังได้เห็น
โอเค อย่างน้อยมีโอกาส
เออ
ได้ทำ
คือมันใกล้กันพี่ผมบอกแล้วมันต้องเอานี่โธ่
โอ้โห
<laughs> มุกยังเก๋าอ่ะมุกยังเก๋ามุกยังเก๋าบอกเลย
สรุปว่า แซงได้แต่ไม่สามารถเอาอันดับขึ้นมาได้นี่มีโอกาสได้แซงนะครับก็บทสรุปนะครับสำหรับใน
เออ
<laughs> ซุปเปอร์สปอร์ต 600 cc SS1 Pro ครับบุกระดาสารพืชจบด้วยตำแหน่ง winner podium ครับปณสรแก้วสนธิจบอันดับที่
ครับผม
2 นะครับส่วนอาจารย์ฟองคณาทัศน์ใจมั่นครับจากยามาฮ่าไฮสปีดจบอันดับที่ 3 ครับ
ครับผมขอบคุณนิวที่ไม่ทำให้พี่เสียหน้านะครับผม
<laughs> โอ้โห ส่วนในคลาส 2 SS1 นะครับ ต่อศักดิ์นวลสายครับจาก